เลยกัดเลย อ่า เฮ้ย เฮ้ย
ไปช่อนเร็วๆมาเร็วจะลด
อันนี้ น้ำเลิกแห้งครับผม ต้องลงไปบ่ได้นะครับ ต้องหาทางออก ขึ้นพอนนี้นะ ยุ่งกับหลายเรื่องยุ่ง ยุ่งมีของอยู่กัด ต้ากับเปียกโทรศัพท์ เดี๋ยวจะให้ มือกล้องคนผ้าเบิ่งขบาดมันก็ใส่ ในปลายางอะไรปลาบ่ครับ ผมไปแล้ว
ไหวไหมต่อ
นี่แบแกได้ปลาเยอะ ได้ปลาเยอะทั้งปลากายูคือไม้ก็มีที่ปลาสดๆนะครับ
โอ้โห
อีแกลำมะเดี๋ยว ติดดีมาก แล้วมาชมถึงอย่างใกล้ชิดเลยนะ
เออได้ได้
นี่ดูระดับน้ำนะครับนี่ในป่ายางท่วมถึงเอวผมเลย บ้านเราเขาเรียกปลาขี้ผมนะครับที่นี่ก็เรียกแกละมะ
เนี่ย ไอ้เนี่ย เออ Ketubo tubo.
ตุโบ แกตุโบ
Ketubo. Pasal selawat. Lamak lamak makan.
กินสดๆเลยนะครับปลา ดูแบแกขยันขยันหากินพลิกวิกฤตเป็นโอกาสช่วงที่น้ำมัน ล้นกลับขึ้นมา คนขยันก็ได้กิน
นั่นแหละ
เมื่อตัดยางมันไม่ได้มั่งแล้วก็ หาพวกนี้ เป็นอาหารด้วย น้ำท่วมก็ระวังบ้างนะครับตามบ้านทำอะไรเผื่อสัตว์มีพิษมันหลบหนีน้ำขึ้นไป เนาะเผื่อมันหนีน้ำขึ้นไปอยู่ตามบ้านนะครับ พวกตะขาบเอย งูเขียวเอย แต่มันได้หนีไปทางผมไม่ได้ผมจับกินหมดครับ มันหนีเข้าหมู่บ้านแต่ว่า งูไม่กล้าไปผมจับกินตะขาบผมจับกินไม่เหลือ
ก็ น้ำขึ้นครับวันนี้น้ำขึ้นก็เลยมาใส่น้ำท่วมป่ายางครับดู ป่ายางน้ำท่วม ผมก็มาใส่ที่นี่เป็นถนนนะครับผมใส่การบนถนนเลยนะผมไม่ลงป่ายางครับมันลึก ผมใส่บนถนนเลย ก็คอยมาดูกันครับว่า มันจะได้ไม่ได้หรือว่าจะกินแห้วหรือว่าจะกินปลาครับก็คอยดูพรุ่งนี้นะครับ น่าว่าอวยพรด้วยนะครับว่าผมจะได้ไม่ได้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วคุณจะไม่พลาด คลิปต่อไปนะจ๊ะจุ๊บ
เลยจับเลย อ่า เฮ้ย
ไปช่อนเร็วๆมาเร็วจะหลุดมันจะหลุด
มันรู้ จับใส่ถุงกัน จับใส่ถุงกัน
โอ้ย
ปล่อยลงน้ำก็ได้ครับ
อาจารย์ครับนี่ก็การหนังคาเขาครับเมื่อกี้ ไวมากครับไวมาก
เรียลลิตี้ครับทุกอย่างเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ
จริงครับปรับเลยมาครับเมื่อกี้ นี่ครับปลาช่อนครับของผมก็ประมาณนี้แหละครับ
เห็นกันจะ
ปลาช่อนครับปลาช่อนเห็นจ่าๆครับ
แล้วมันจะปล่อยลงน้ำ
มันเดือดแล้วมันปิ้นพันเลยเมื่อกี้
มันตกใจ
มันเปิดใจมันปิ้นเลย
ได้ไม่ปนแล้วครับ
ก็
ได้ไม่ปนแล้วตัวหนึ่ง 3
ไปอีก รู้เลยรู้เลยที่สบายเลย มีดักมันเรียบร้อย ขยะเยอะเลย นี่จะทางเดินของมันนั่น นี่เลยทางเดิน นี่ทางเดินของปลา
นี่เขาก็แบ่งเหมือนกันนะ
นี่เขากันขยะ นี่ทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกัน
นอน แต่ตรงนู้นติดแล้ววันนี้
ติดแล้ว
ติดแล้ว
นะ
ชาวบ้านไม่ไป
โอ้ครับ
นี่เป็นบางตัว
ใครมันแหลปลา
ลาบ เนื้อแค่ว่าต้มหัวมัน
ครับหลับเนื้อต้มหัว
หัวมันต้มส้มน้ำ
ครับต้มส้มต้มส้มหัวมันต้มส้มครับ อันเนื้อมันไปลาบเหนียวครับลาบเหนียว
เทคนิคการแหล่มีดต้องคมหมดเลย ใช้เวลาไม่นานเป็น ของมืออาชีพ เข้าไปเป็นว่า นี่เป็นเนื้อปลาที่เป็นแหล่ออกมาแล้วนะครับเชฟเป็นมีความชำนาญเฉพาะทางครับ เฮ็ดกินแบบนี้พอเฒ่ามักเป็นว่า นี่นะ
โอ้ยมัน
ต้องยอมครับผม นี่นะมือกล้องครับมือกล้องคนกำลังดังไฟครับ เพราะเป็นคนอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหมดครับเมื่อวาน นี่ครับ
หนาวครับเปียกน้ำเมื่อวานเปียกน้ำ
ผู้บ่าวสกลนครครับผู้บ่าวสกลนคร
แล้ว
สีลาบเหนียวครับยังมาส้มว่ารสชาติเพิ่นจะออกมาจากไหนเพิ่นว่า ส่วนที่เป็นกระดูกนี่ก็บ่ได้ทิ้งนะครับทิ้งบ่ได้ครับเสียดายหามา ต้องกินให้เบิดมันแค่เสียมครับบางทีมันแนมหน้าตามันแนมหน้าครับมันบ่ยอมรับตานี่เขาเรียกว่าตายตาบ่รับครับ เนี่ยครับคนในม่านหมอกครับนั่งไฟบ่ติดจักเทื่อครับ เพิ่นใส่วิชาอยู่ ใส่วิชาเฮ็ดให้ไฟติด คนมีวิชาครับ เสกไฟ ติดแล้วครับหลังจากไล่ม่นไฟติดแล้วโอ้ย ป้าไปสีมหาโพธิ์ครับ ก็ใกล้ที่แล้วครับ อยากให้มาเบิ่งภาษีกันจังไดต่อกันเนาะ ข้างน้ำทาเพิ่นก่อนครับ เครื่องกับผู้ยังไรครับมีตะไคร้ข่ากับหอมสมแขกไปเหลือเลยครับนะเซฟกันมา ในการต้มน้ำสดหัวมันครับ ไปก่อนข้นครับ
เออขาอ่อนบ่เป็นหยังซั่น
สูตรนี้แบบว่าเฮ็ดแบบ คำใหญ่ๆไปเลยนะ สำหรับเซฟเพิ่น เหลือต่อไปก็สิ คนกับน้ำร้อนครับ
เดี๋ยว
ตั้งน้ำร้อน
มันก็ยังลาม
ไปแล้วครับมันจะมาคนลาบได้เบิ่งไกลๆ ตอนคนเนื้อมันครับเดี๋ยวคนไปเนื้อปลามันสิฟูขึ้นเลยครับ
แกงใส่หน่อไม้ก็หอม
<laughs>
เดี๋ยวคนเริ่มได้ที่แล้วครับ เริ่มหอมแล้วมันว่า ถ้าใช้ข้าวคั่วกับพริกเท่านั้นวะ
ครับปรุงรสเลย
พริกสดมีบ่พริกสดลูกโดด
มีอยู่ครับ
อ๋อดีดีครับ
เว้ยก็ไปจะบ่นนี่ไปเนี่ยนี่
เชฟเอา ไปไหนตามปรุงเลย
อะไรก็ตาย
ผู้ใดไปเบิ่ง
ใจใหญ่ครับมุติ
ก็เฮ็ดกับเปล่าสิไปทำงานนะครับใส่ไป
เอา เอาครัวครับ พริกปรุงไปเลยครับ
แต่ได้แซ่บหลายอีกแล้ว
ได้แล้วจับได้ครับ
บ่เดี๋ยวไปนำก็ได้
อ๋อ
ส่งไปให้เจ้าถ้วยหน่อยเลย
ครับครับเดี๋ยวเอาไปแบบบนโต๊ะครับ
เชฟเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิไปทำงานกันครับ มีภารกิจครับต้องไปเบิ่งว่าน้ำท่วมบ่สำรวจน้ำท่วมเนาะครับเนาะ ซอยผักหอมใส่ครับเพิ่มความหอมเพิ่นว่าเชฟ ทหารเราไม่ค่อยมีเวลา แน่นอนนะครับ แต่จะคิดว่ามีเวลาแน่นอนคือคนทั่วไปนะครับ ทำงานไปนำกินไปนำย่างไปบางเทื่อก็ปั่นเข่าไปนำ เวลามีภารกิจเร่งด่วนนะครับเนาะ มันมีกะเข้าออกตามเวลาเลยครับ
ไปดัก
ไปทำงาน
ก็ลนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะมากินน้ำกันครับมันว่าอ้าว
อืม very good
เชฟว่าไปเรียกครัวเลยครับผม
ยอดครับ เติมอีกนิดนึงครับพอดีเลย อืม
โอเคครับเดี๋ยวมากินน้ำกันเลย
เดี๋ยวกินด้วยกันครับ
ว่าเป็นเวลาครับต้องฟ้าครับ